สวัสดีครับ มื้อนี้ มาพ้อกับบ่าวแดนอีกแล้วครับ มื้อนี้ บ่าวแดนสิพาพี่น้อง มารังสรรค์เมนู แกงไก่ ใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้องเมนูแบบบ้านๆเฮาสุดแซ่บครับ วัตถุดิบของบ่าวแดนก็สิมี หน่อไม้ส้มครับ บ่าวแดนก็ล้างเรียบร้อยแล้วครับ เนื้อไก่กิโลนึงครับ ผักอีตู หรือใบแมงลักเฮาล่ะครับพี่น้อง ต้นหอม บักพริก ตะไคร้ หอมแดง น้ำปลาร้าครับสิเบิดแล้วครับพี่น้อง ผงนัว เกลือ เดี๋ยวให้บ่าวแดนไปต้มน้ำก่อนครับพี่น้อง บ่าวแดนก็ได้ ต้มน้ำแล้วครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา บ่าวแดงสิไปตำ บักพริกกับหอมแดงครับพี่น้อง ใส่บักพริกลงไป คันมักเผ็ดก็ใส่หลายครับ คันบ่มักเผ็ดก็ ใส่น้อยๆพี่น้อง หอมแดงครับ เกลือนิดนึงครับพี่น้อง เวลาเฮาตำมันสิบ่ฟงครับ อ่ะเดี๋ยวให้บ่าวแดนตำก่อนครับ เสร็จแล้วครับ ตำพ่อหยาบๆครับพี่น้อง สูตรบ่าวแดน เมื่อน้ำเดือดแล้ว บ่าวแดนก็สิใส่ ตะไคร้ลงไปก่อนครับ สิใส่ พริกหน่วยครับใส่ลูกโดดไปนำครับบ่าวแดนมักเผ็ดครับ น้ำเดือดจนแห้ง บ่าวแดนก็สิใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่ลงไปก่อนเลยครับพี่น้อง ถ้าให้ไก่สุกก่อน บ่าวแดนสิใส่ หน่อไม้ส้ม ตามหลังครับ พริกที่เฮาตำ บ่าวแดนก็สิใส่ลงไป ตำใส่หอมแดงนะครับพี่น้องตำพอหยาบๆ บ่ต้องคนนะครับ เดี๋ยว มันสิคาว เมื่อไก่สุกแล้ว บ่าวแดงก็สิใส่ หน่อไม้ส้มลงไป ช่วงนี้เฮาคนได้ครับ เพราะว่าไก่เฮาสุกแล้วครับ เดี๋ยวให้หน่อไม้สุกก่อนครับพี่น้อง เราจะสิค่อยใส่เครื่องปรุงครับ ไก่กับหน่อไม้สุกแล้ว บ่าวแดนก็สิใส่ ผงนัวครับ น้ำปลาร้าครับ เหลือน้อยใส่เบิดเลยครับพี่น้อง น้ำปลานิดนึง เฮาก็สิฟ้าวใส่หลายครับ ขันเข้มเฮาเอาออกบ่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าวแดนชิมรสชาติเบิ่งก่อนครับพี่น้อง นวดแล้วครับนวดแล้ว ขั้นตอนสุดท้าย บ่าวแดนก็สิใส่ ผักอีตูลงไป หรือ ใบแมงลักเฮานั่นแหละครับพี่น้อง ต้นหอมใส่ลงไป คนให้เข้ากันครับ ให้ผักหอมเฮา มันยุบ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับพี่น้อง นี่พี่น้อง มากินข้าวแลงนำ บ่าวแดนครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มสุดแซ่บสูตรบ่าวแดนครับเฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง มา มากินนำบ่าวแดน แกงจะนับ แซ่บหลายพี่น้อง มา กินข้าวแลง นำบ่าวแดน พริกครับลูกโดด บ่าวแดนมักเผ็ด อืม แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม สูตรบ่าวแดนครับเฮ็ดง่ายๆใส่เวลาบ่เกินสามสิบนาทีครับ แซ่บ พี่น้องเอามาเฮ็ดนำเลยครับ อืม มันฮ้อน ไก่ก็นุ่มครับพี่น้อง หน่อไม้ส้ม ยายสี ขันเองครับ คันพี่น้องอยากได้ มาหาบ่าวเดนได้อยู่สำนักงานครับ อืม ข้าวแรงครับพี่น้อง บ่าวแดนกับเบนให้ ทีมงานไว้แล้วครับ ทางบ้านบ่าวแดนกินข้าวเจ้าได้ครับข้าวสวยเฮา อืม แซ่บครับ เอาคำใหญ่ๆนะครับ เบิ่งคนหุยๆ ห่อนเลยพี่น้อง อืม แซ่บ พี่น้อง พี่น้องสามารถ เบิ่งช่องบ่าวแดนอีสานใต้ได้ สองช่องทางครับพี่น้อง ช่องทางแรก ทาง YouTube บ่าวแดนอีสานใต้ ช่องทางที่สอง ทาง Facebook Fanpage บ่าวแดนอีสานใต้ แซ่บครับ อืม บ่าวแดนย่านพี่น้องหิวนำ บ่าวแดนก็ขอฝากให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แต่พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ สิได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แซ่บครับ ครับ ง่ายง่ายง่ายนับ ทำยังไงครับ เอฟ ซี ที่พี่น้อง คอมเมนต์มา บ่าวเด่นอาจสิบ่ได้ตอบ เบิดทุกคอมเมนต์ บ่าวเด่นขออภัยไว้ นำครับ อ่ะเดี๋ยวครับบ่าวเด่น ไปกินกับทีมงานก่อนย่านพี่น้องหิว คลิปนี้บ่าวเด่นก็ขอฝากพี่น้องไว้ ส่ำนี้ครับ บ่าวเด่นก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ